เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทย กับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสตูลเชิญชวนร้านค้าในพื้นที่สมัครเป็นร้านธงฟ้าประชารัฐรองรับการใช้จ่ายผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหลังกระทรวงการคลังเตรียมเปิดลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 รอบใหม่ นางซ้ายชออังสุพานิชพาณิชย์จังหวัดสตูลเปิดเผยว่าขณะนี้สำนักงานพาณิชย์จังหวัดสตูลได้เปิดรับสมัครร้านค้าในพื้นที่เพื่อรวมเป็นร้านธงฟ้าประชารัฐลดภาระค่าครองชีพประชาชนและเพิ่มทางเลือกให้ประชาชนได้เลือกซื้อสินค้าในราคาที่เป็นธรรมอีกทั้งยังเป็นกลไกสำคัญให้ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้รับบริการจากร้านค้ารายย่อยได้ครอบคลุมและทั่วถึงขึ้นหลังจากกระทรวงการคลังเตรียมเปิดลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 รอบใหม่ระหว่างวันที่ 5 กันยายนถึง 19 ตุลาคม 2565 สำนักงานพาณิชย์จังหวัดสตูลจึงขอเชิญชวนร้านค้าในจังหวัดสตูลที่สนใจสมัครเป็นร้านธงฟ้าประชารัฐโดยจะต้องเตรียมเอกสารหลักฐานดังนี้ใบสมัครสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนใบทะเบียนพาณิชย์สำเนาหน้าสมุดบัญชีธนาคารกรุงไทยรูปถ่ายหน้าร้านค้าภายในร้านค้าและแผนที่ร้านหรือหากมีข้อสงสัยสอบถามเพิ่มเติมได้ที่กลุ่มกำกับและพัฒนาเศรษฐกิจการค้าโทรศัพท์ 074724966-7 ในวันและเวลาราชการวินีนาถสุรกำแหงศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน